น้ำย่อยน้ำย่อยอุ้ย ปลาอะไรนะปลานิลครับพบกับพี่อ๋อนะครับตอนนี้เรามา ดูชาวบ้านเนาะชาวบ้าน ในบ้าน ของพี่รัฐนี่แหละกำลังสูบปลาครับปลาเยอะมากครับเดี๋ยวเรา แวะมาพอดีแวะได้ยินเสียงสูบปลา มาดูก่อนว่าปลาน่าจะเยอะน่าดูนะครับ ตัวเริ่มเลยครับข้างล่างแต่เราก็ขออนุญาตเจ้าของบ่อแล้วเนาะ ขออนุญาตถ่ายลง YouTube นิดนึงอ่ะเดี๋ยวไปดูครับปลา เยอะมากๆ นู่นนะดูครับ อันนี้สูบเพิ่งสูบได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
สูบตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับ
โอ้บ่อใหญ่เนาะ
ใหญ่น้ำมันลึก
ปลานี่ประมาณ ถึง100 โลไหมนี่ โอ้ยปลาสวายหรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้ปลาปล่อยใช่ไหมครับ
ปล่อย
ปล่อยด้วยเนาะปลาบึกนะครับเนี่ย อุ้ยนี่ปลาปล่อยนะครับแล้วก็ปลาชาวบ้านปลาธรรมชาติลงไหมลงเหมือนกันเนาะ เป็นเจ้าของบ่อนะคุยกับเจ้าของบ่อเราจะไม่ถ่ายหน้าแกเนาะ อุ้ยดูดิครับ อันนั้นขี้โคลนหรือว่าคนนั่งอ่ะ นั่งลงหรือเปล่าด้วยโอ้นั่ง อุ้ยปลาเยอะมากครับ นี่นะบ่อที่เราจะไปสูบ บ่อ ญาติกันนะครับจะไปสูบ สงกรานต์นี่แหละจะนัดกันไว้แล้ว 2-3 บ่อเลยนะครับนี่เราจะให้ อยู่ น้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มก่อน น้ำย่อยน้ำย่อยอุ้ย ปลาอะไรนะปลานิลป่ะ อุ้ยดูดิครับ อุ้ย เป็นบ่อที่เลี้ยงเอาไว้ด้วยแล้วก็ปลาธรรมชาติก็น่าจะลงมาด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าปีนี้น้ำท่วม ก็จะใช้เครื่องสูบน้ำ คูโบต้านะครับคูโบต้า นี่คูโบต้า มาตรฐาน อ่ะ โอ้ยเราไม่ได้มาเห็นแต่เมื่อวานเนาะมาเห็นตอนสูบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูในถังนะครับว่าจะเยอะขนาดไหน
ปลาช่อนน้อย
ไอตัวนี้เหรอครับนี่
ปลากระโห้
ปลากระโห้ อุ้ย ปลากระโห้ในทางเลี้ยงจริงๆนี่ใหญ่เนาะตัวเบิ่มเลยนะนี่
เพิ่งปล่อยไงปล่อยได้ไม่กี่เดือน
ปลากระโห้ปลากระโห้ ปลาช่อน หนูกำลังลงไปจับต่อนะครับอุ้ย พอดีเรามาเป็นเขยที่นี่เนาะ เขาก็ไม่ค่อยมี ชาวบ้านไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่เลยต้องแนะนำตัวนิดนึง ปลากระโห้ปลาบึก นะครับที่เจ้าของบ่อบอกไว้ จับก่อนจับก่อนโอ้โหจับก่อนจับก่อน จับเครื่องก่อนนะครับ
เนี่ยหมอกกำลังจะใหญ่ด้วย
กำลังที่ใหญ่เหลียวป่า
ตายเบิด
ต้องน้ำลงใหม่เนาะ
<laughs> เนี่ยนะข้างหลังตัวนึงข้างหลังตัวนึงนั่นปลาบึกไง
<laughs>
ตายเบิด
จาระเม็ดก็มี อุ้ย
ไว้ต้นนั่นแหละแล้วพวกนั้นใส่ สวายไม่เห็นนี่ตาย
ปึ๊บ ไม่ป่วยแบบนั้นสวย
เดี๋ยวมาดูมาทางขบวนก่อน ตายตัวมัน ตายเลยยังลง
ก็โหไม่อยู่แล้ว
มันจะไปตักปลา สวายที่อยู่ไหม ตัก ปล่อยอ่าง เกงใหญ่มันไม่เห็น ต่อทางใส่เรือมาสายมัน
ยังไงมันก็ตาย
อีปล่อยลงนาอีก ลงนาอีก กราบ
ยังไงมันก็ตายมัน
จุบ
เออ
คิดถอดสูบเนาะมูนี่
อยากติดจากวิธีไหม
เออตีนเหยียบไหวอยู่เนาะ
ไหวแค่นี้
นะ
โดยน้ำลงแล้ว น้ำลงใส่ติดนะครับอีกทีนึง
ไอ้เครื่องจับได้
นั่นปลาอะไร เหมือนปลาสวายปลาอะไรนะปลาปลาบึกปลาบึก
บ่จะอยู่สอนเลยเครื่องเอ้ย
ถึงตักเอาเลย แล้วก็ได้อย่างเติมมัน
เนี่ยสมัยเด็กๆเนาะ
ไอ้นี่ใหญ่ยังเหลืออยู่เนี่ย
จับปลาแบบเนี้ยสนุก อุ้ยปลาดุก
พุทธจากหลายบ่อน
เจอเงี้ยปลาดุกเข้าไปแล้ว โอ้ดูเต็มแล้วนะ ดูดิน
ถึงกักน้ำใส่ถังมาก
เดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่ก้ามันลงอยู่ในนั้นมันจะไปเท่ยังไงล่ะ
สูบจากเมื่อวานนะครับนี่ บ่อใหญ่มากเลย เป็นร้อยโลแล้วนี่ไม่ขาดหรอกนี่
พูดหลายดิ
แล้วโคนเพียงเอว
ดินเต็มบ่อเลย โอ้ดูดิ
สามสุดเลยจานเนี่ย
ชุบ
เขาบนเทเลย แทนทำไม แตนลงจ้าป๋าเด้อแตน ลงจ้าป๋าไหม เออลงไหม แล้วก็เอาลง
สามชุดเลย
เร็ว เดี๋ยวช้า
เสื้อผ้าเนี่ยเอาป๋าหน่อยนะในน้ำ
เขาปูไม่ให้ยายได้
ไอ้ถังไม่เอามาเนี่ย
ต้องสงกรานต์พอดีเนาะใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
ยายดีใจค่ะจะปูเจ๊ตักน้ำมาใส่ให้มันถังนึงด้วย
โอ้ถังนี่ ดูป๋าเรื่องอะไร
เจ๊
เฮ้ย
เอาน้ำมาให้มันถังนึงมันจะแผ่ปลา ปลาบึก
นี่เต็มบ่อเลยครับ
แค่นั้นอะ
บอยตักใส่ไว้ก็ไม่เชื่อ
ไปเลย ป้าสบายป้าไอ้ ป้าหนูเย่
อุ้ย
คืนนี้ไง
น่ะ
นอนกอดแต่นกอุ่นดีวะเธอน่ะ
ป้าให้จัง ป้าอยู่นั่นนี่
ใช่ไหม
ป้า ป้าไอ้หมวกไปแต่ป้าสบายป้าไอ้
ปลาบึก
มันคือบ่ตายนี่
ไม่เหลือเลย
มาขังเอาขึ้นมาทวด มันก็ขังบน
กล้องหนูหาถังสีถังอะไรมาอีกดู
ปลาบึกเยอะมาก แต่ตัวยังเล็กอยู่
เข้าออกมาแล้วก็เอามาได้
ต้องไปแยกบ่อ
โอ้ค่อยๆจับนะเวลามันนั่น
นี่ครับความสนุกของเด็ก
มันจะปนินนอน มันจะปนิน
ชอบดูกันหาย
มึง
ก่อนไหม
ฮะ
ให้เนื่องไปปล่อย
เออ
บอกแกมันกว้าง
ใครเอาไปช่อนหักคอไว้แล้วมาปล่อยน่ะ
ไปเหตุแล้ววะ ที่โยนน่ะ
ก็นั่นแหละหักคอเหวี่ยงขึ้นมา
หักคอเราไปแช่ไป
กุ้งยางหลาย
ปลาหักคอเดี๋ยวมาใส่ฝนใหม่ก็ตายหมดเลย
เอ้ยอย่าโยน
รอแป๊บ
เฮ้ยป๋าออก
ปลาตายกำลัง
เวลาหนึ่งมาอยู่
ฮะ
ขึ้นมาแล้ว
แกไม่มีเวลามาเอา ฝากบอลเนี่ย ให้เนี่ยมาปล่อย
ปลากายก็มี
เดี๋ยวหลานด้วยนะไปช่อนพาแล้ว
โอ้ปลากายก็มีนะครับ โอ้ปลาบึกล้วนๆปลากายป่ะ
ปลาฉลาด
ปลากาย
ปลากายครับ โอ้แต่ตัวใหญ่ใหญ่จริงๆนะปลากาย
โอ้
โอ้โห ไปเขย่าหนึ่งก่อนใบเที่ยงไว้เราค่อยเทใส่ถังนั้นมันตายหมด
ปลาตัวหนึ่งเหรอเอามากี่ตัว
โอ้โห ปลาบึกเต็มเลยเห็นไหม ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
หายายเหรียญมา
ได้สุดๆย่างสุด
ยายเหรียญไม่อยู่ได้ไงอยู่บ้าน
ๆต้องทาเกลือหน่อยเนาะ นี่ ทาไม่ทันแล้ว
เรืออยู่ที่บ้าน
เผาเกลือ โอ้โหตัวเบิ่มเลยครับ เป็นโลได้ไหมนี่ ช่อนเผาเกลือ
ถังก็ใหญ่เป็นใหญ่เที่ยง
ไงน้ำปลาเนี่ยล่ะ
ไปไกลๆก็เลียว
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ